ครับ ทักทายสบายดีทุกคน นี่ก็อยู่ในสวนผัก สวนผักพื้นบ้านปลอดสารเคมี ผักปลอดสารที่ปลูกเอง แล้วก็เอาไปขึ้นแผงขายเอง ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นนัดที่ไปเจอกับลูกค้า ปรากฏว่าลูกค้าให้การตอบรับแผงผักปลอดสารเป็นอย่างดี ก็ขอขอบคุณหลายๆ ที่ลูกค้าทุกคนมาอุดหนุนแผงผักปลอดสาร ปลูกเอง แล้วก็เอาไปขายเองอยู่แผงผักอยู่ตลาด ซึ่งได้เจอกันอาทิตย์ละครั้ง ผักที่เอาไปขึ้นแผงขายก็เป็นผักจากสวนทั้งเบิด ทุกอย่างที่เอาไปขึ้นแผงบริการลูกค้าเป็นผักผลิตภัณฑ์จากสวนทั้งหมด บ่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลาง แล้วก็บ่ได้มีสินค้าจากตลาดไปผสมผสานเลย เป็นผักปลอดสารทุกอย่างทุกชนิดที่เอาไป บ่ว่าสิเป็นหน่อไม้ บ่ว่าสิเป็นผักขี้เหล็ก ต้นอ่อน เป็นปลีกล้วย เป็นข่าตะไคร้ ทุกอย่างก็ออกไปจากสวน ไปอาทิตย์ละครั้ง หนึ่งอาทิตย์จะเอาไปบริการลูกค้าหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นว่าทุกอย่างที่ลูกค้าได้ไปก็เป็น ผักที่ปลอดภัยที่สุด เพราะว่าคนปลูกก็บ่ได้มีการฉีดยาฆ่าแมลง ใช้ชีวภาพน้ำหมักเป็นการบำรุงดูแลรักษา ว่าลูกค้าที่เอาผักไปทำเมนูบริโภคก็ได้สินค้าที่มีความปลอดภัยสูงสุด ขอให้ลูกค้ามาให้กำลังใจและอุดหนุนสินค้าทางการเกษตร แบบปลอดสารเคมีของแผงผักปลอดสารนี่ทุกๆอาทิตย์ แล้วก็แต่ละอาทิตย์ต่อไปก็สิสรรหาแต่สิ่งดีๆ ไปบริการลูกค้า ก็ขอให้ลูกค้ามีความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ที่เอาไปขึ้นแผงในทุกอาทิตย์ ก็มาเบิ่งว่าผักที่อยู่ในสวนนี่กำลังงอกงามเขียว อันนี้ก็เป็นผักกาดหิน ที่ลูกค้าได้รับการนิยมสูงสุดก็คือผักกาดหินกลิ่นวาซาบิ ชนิดใบหนา เขียวสดสวยงาม เพราะว่าได้รับน้ำหมัก ช่วงเช้าก็รดด้วยน้ำหมักชีวภาพ ตรงนู้นเลยไปนั่นก็เป็นผักชีลาว แล้วก็ผักกาดขาวนวลน้อย ผักแต่ละแปลงแต่ละชนิดที่อยู่ในสวนนี่ เป็นการบำรุงด้วยน้ำหมักชีวภาพ ที่อยู่ในกระถางเล็กๆน้อยๆหลายๆนั่นก็เป็นกะเพรา กะเพราที่เอาลงไว้ในกระถางก็มาเพาะชำไว้ เพราะว่าเวลาเขาติดงอกงามถอดใบถอดยอดแล้วก็สิได้ยกกระถางไปวางไว้ในจุดที่เหมาะสม ช่วงที่มันฝนตกหลายน้ำท่วม รากเขาเน่าก็เลยแยกเอามาใส่กระถางไว้ เพราะว่าจะให้เขาได้คืนโตแล้วก็มียอด ตอนนี้ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงของการบำรุง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าชนิดเป็นอย่างดีเลย เพราะว่าแต่ละคนที่มาก็ต้องการสินค้า บอกว่าผักปลูกเองแล้วก็ปลอดสาร ทุกคนก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดี แล้วก็สนใจ บางคนก็ว่ายังมีอยู่ ซุมื้อนี้มีการปลูกเองแล้วก็ ขายเองปลอดสารนี่ เฮ็ดได้อยู่ อธิบายให้ฟัง ค้าก็มีความพอใจ เพราะว่าที่สามารถเอาไปขึ้นแผงได้ก็เพราะว่ามันเป็นอาทิตย์ละครั้ง ทุกวันเลยก็คงสิบ่ได้ เพราะว่าอาจสิบ่ทัน แต่นี่อาทิตย์ละครั้ง ผักเฮาก็เลยสามารถควบคุมสิให้โตทันกับสิเอาไปตลาดได้ นี่ก็เป็นผักชีลาว ที่อาทิตย์ถัดไปนี่ก็สิได้เอาไป ช่วงนี้ก็บำรุงวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เป็นการบำรุงด้วยน้ำหมักชีวภาพ เพิ่มสารอาหาร ให้มีความเขียว ความอวบ ความกรอบ ลำต้นใหญ่ใบหนา เพื่อที่จะเอาไปเป็นเมนูปรุงอาหารได้ ความอร็ดอร่อย แล้วก็ปลอดภัย ผักแต่ละแปลง ผักแต่ละอย่างแต่ละชนิดก็มีความเขียวอวบ อันนี้อาทิตย์นี้ก็สิได้เอาแปลงนี้ไป เพราะว่าใบกำลังสร้างเม็ดสีเขียวเข้มขึ้นมาแล้ว เป็นผักที่ลูกค้านิยม อันนี้รับประทานสดๆ เลย ไปรับประทานกันสดๆ เพราะว่าเป็นผักกาดหินกลิ่นวาซาบิ คือบางคนก็เอาไปทำเมนูเป็นแกงส้ม ต้มจับฉ่าย ผักที่สามารถรับประทานได้ทั้งสดๆ หรือทำเมนูเป็นผักดองก็ได้ รับประทานได้หลายอย่าง นี่ก็ผักกาดหินชนิดใบสร้อย ใบเขาสิสร้อย กลิ่นวาซาบิคือ แต่ลูกค้าที่ชอบแบบใด นี่ก็คือกัน ชนิดใบหนา ส่วนตัวนี้ก็เป็นผักชีลาวที่ผสม ส่วนมากสิปลูกผสมผสานกันหลายๆ ชนิดในแปลงเดียวกัน พร้อมที่สิขึ้น เพราะว่าแต่ละอาทิตย์ ควบคุมด้วยน้ำหมักชีวภาพ เพื่อที่เร่งให้มีการอวบ แล้วก็กรอบ สามารถไปรับประทานได้อย่างปลอดภัย เพราะว่าบ่มีสารเคมีเข้ามาเจือ อันนี้ก็เป็นสะระแหน่ สะระแหน่ที่อยู่ในทุกๆ จุดของสวน เอาไว้ที่สูง สะระแหน่เขาชอบสูงๆ แล้วก็มีแดดส่อง แดดส่องถึงสูงเขาก็ชอบ กับพริกนะ พริกก็อยู่ใกล้ๆ กัน พริกเขาก็ชอบมุมสูงๆ แล้วก็มีแดดส่องถึง เขาก็ชอบ ไต่ลงมาก็สิเป็นผัก ว่าสิเป็นผักกาดเขียวปี ผักกาดหิน ผักกาดขาว เขาก็สิชอบอยู่ตามพื้น ผักชีลาว ผสมผสานอยู่กับสะระแหน่ กอข่า กอตะไคร้ สิผสมผสานกันอยู่ในสวน อันนี้ก็สิเป็นยอดดอกของผักปอด ผักตบชวาที่อยู่ในบ่อน้ำ เป็นบ่อน้ำที่ บ่อน้ำคลองไส้ไก่เล็กๆ สร้างขึ้นมาเพื่อให้ความชุ่มเย็นของสวน อีกลงไปก็สิเป็นพวกแมงลัก นี่ครับ อย่างนี้ก็เป็นผักกาดขาวนวลน้อย ตรงนี้เป็นที่ต่ำ เป็นที่ต่ำ พอฝนตกปุ๊บ ดินก็สิฉ่ำ พอดินฉ่ำน้ำนี่ รากฝอยเขาสิตาย พอถ้ารากฝอยตายไป เขาก็สิมีปัญหา ทางแก้ได้ก็คือคอยบำรุงด้วย แล้วก็เสริมให้รากเขางอก พอถ้ารากงอกแล้ว ใบเขาก็สิดูดสารอาหารขึ้นไป กลางใบกลางลำต้น สีใบเขาก็สิเปลี่ยนเป็นสีเขียวขึ้นมาอีก ต้องคอยดูแลกันแต่ละวันแต่ละอาทิตย์ แก้ไขไปตามสถานการณ์ที่เกิดที่เห็น ช่องที่ นั่นเลย ช่วงนี้เลยเป็นช่องของดินบ้านนาเด้อ กำลังอยู่ในสวนผักปลอดสารเคมี เกษตรอินทรีย์แบบผสมผสาน ที่ บำรุงดูแลด้วยน้ำหมักชีวภาพ ที่ปรุงขึ้นมา โดยเฉพาะให้ผัก มีความสดความเขียว อยู่ตลอด ก็สิให้มี ความอร่อยในเวลา ทำเมนูรับประทาน อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้ตัดฝักไปบริการลูกค้า ก็รู้สึกว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ชุดนี้กำลังอ่อนอยู่ บ่ทันได้พร้อมตัด แต่ถ้าโตแล้วก็ตัดเข้าไปบริการลูกค้าอีก อยู่ข้างบนนู่นก็มี เป็นฝักหอม นี่กำลังเพิ่งสิเริ่มโต อีกประมาณสักเดือนหนึ่งสิตัดได้ จะเป็นใบเตย ขอขอบคุณทุกการรับชม ที่เข้ามาชมช่องของดินบ้านนาเด้อ ดินบ้านนาก็ปลูกผัก แล้วก็เอาไปขึ้นแผงขายทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละครั้ง ขอกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปทำสวน ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการติดตามเด้อทุกๆคน ขอบคุณครับ